สวัสดีครับสมาชิกพี่น้องของเพื่อนทุกท่านนะครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาก็นำเอาพระสมเด็จวัดระฆัง สมเด็จองค์ครูของพ่อใหญ่มหานะครับ องค์ครูองค์อาจารย์ใหญ่ มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนสมาชิก ตามคอมเมนต์ที่ทักมาอยากถาม ว่าอย่างนั้นอยากถามพ่อใหญ่มหาว่า พ่อใหญ่มหา รู้ได้ยังไง ว่าพระ อยู่ในยุคกลาง นะ องค์นี้อยู่ในยุคกลางองค์นี้อยู่ในยุคต้นองค์นี้อยู่ในยุคปลาย ถ้ายุคกลางนี่ส่วนมากก็จะเจอแต่องค์หลวงสิทธิการโยธารักษ์นะเพื่อนสมาชิก ยุคปลายๆนั้นก็จะมา ยุคของหลวงวิจารณ์ ส่วนองค์ของหลวงวิจิตรนฤมลเนี่ยตามตำราโบราณท่านบอกว่า จะมาในช่วงนะ ช่วงแรกของ ยุคกลางนะ พอมาช่วงกลางของยุคกลางช่วงปลายของยุคกลาง ก็จะมีมาประปรายแต่ว่าท่านจะมาในยุค ช่วงแรกของยุคกลาง เพราะว่าท่านออกแบ่งเป็นช่วงนะครับ ที่พระยมหาได้กล่าวไว้แล้ว ยุคต้นยุคกลางยุคปลายยุคต้นในปีพ.ศ. 2390 ถึง 2491 นะ เรียกว่าเป็นยุคต้นพอมายุคกลาง 2391 ถึง 2408 นี่คือยุคกลางยุคปลายก็ 2409 ถึง 2415 นะครับ ในแต่ละยุคนี้ท่านแบ่งเป็น3ช่วง นะช่วงต้นของยุคต้นช่วงกลางของยุคต้นช่วงปลายของยุคต้น ช่วง ต้นของยุคกลาง ช่วงกลางของยุคกลางช่วงปลายของยุคกลาง พอมาในยุคปลายก็ช่วงต้นของยุคปลายช่วงกลางของยุคปลายช่วงปลายของยุคปลายนะครับ ท่านแบ่งเป็นแบบนั้น เดี๋ยวพ่อใหญ่มหาก็จะให้เพื่อนๆได้ดูกันแบบใกล้ๆอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่า เราดูอย่างนี้ก็จะเห็น ชัดบ้างไม่ชัดบ้างอะนะ แต่ถ้าหากว่าเราดูกล้องขยายแบบใกล้ๆนี่ก็จะพอเห็นเนื้อ เห็นมวลสารองค์นี้ถือว่า เป็นองค์ครูของพ่อใหญ่มหานะครับ ตามสายของกลุ่มพาณิชย์เขาก็จะบอกว่าถูกพิมพ์นะ เพื่อนสมาชิกเห็นเส้นนี้ใช่ไหมครับนี่เส้น บังคับพิมพ์เรือนรางบางๆเบาๆแต่ก็เห็นเป็นเส้นบังคับชัดเจนนะเพื่อนสมาชิก นี่ก็อีก ยาวลงมา จนมาถึงกลางระหว่างแขนนี่นะ เป็นพระใน ยุค กลางนะ เราก็จะเห็น คราบนะ คล้ายกับผงแป้งโรยพิมพ์ ชัดเจนสวยงาม ด้านข้าง เห็นไหมครับ งดงาม มี หลุมดวงจันทร์ บ่อน้ำตา ผิวมะกรูดผิวคางคกชัดนะด้านข้างพอมาด้านหลังนี่ เนื้อเปิดเลยนะเพื่อนๆดูสิครับ ขอบข้างเขานี่ก็จะไม่เป็นคมสันก็จะมนๆทื่อๆอย่างนี้แหละครับเห็นไหมครับนี่ มนๆทื่อๆอย่างนี้ มวลสารลอยนะครับ เม็ดแดงเม็ดดำ รอยนอนด้นนี่มองอย่างนี้ชัดเจน เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ดูกล้อง ขยาย ชัดบ้างไม่ชัดบ้างแต่ว่า เรามาดูตามคำถามของเพื่อนสมาชิกได้ถามมานะครับ พ่อมหาตอบไปแล้วนะครับว่าเนี่ยเพื่อนๆดูสิครับดูผิวพรรณดูวรรณะท่านนะครับ ในแต่ละยุคแต่ละสมัยก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ เพื่อนๆก็เวลาเราไปเจอพระแท้พระสมเด็จเนี่ย เราก็อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจ ถ้าเราจะเช่าหาเนี่ยเงินก็เงินเรานะ เวลาก็ต้องให้เรามีบางคนเนี่ย เคยประสบไหมครับ เวลาเราหอบเงินไปเนี่ย ลุบเล้า นะ โลมเล้าคนนั้นพูดคนนี้ดึง คนนู้นกระชากเอากาแฟมาเสิร์ฟน้ำมาให้ดื่ม นะ ลบเล้าเร่งเล้าอยากให้เราจ่ายตังค์ เมื่อเราจ่ายตังค์เสร็จเรากินกาแฟยังไม่หมดแก้วเลยนะอยากให้เราลุกอยากให้เราหนีเป็นแบบนั้นจริงๆนะ พ่อเอมานี่ผ่านมาเยอะนะพ่อเอมหานี่ผ่านมาแยะ เห็นมาทุกรูปแบบนะ ก่อนจะจ่ายตังค์นี่ ก็ อยากให้เรา โอนตังโอนเงิน แต่พอเราโอนตังโอนเงินจับสัมผัส เงินเราแล้วก็อยากให้เราลุกนะ ดังนั้นนี่ เราจะต้อง ดู เราจะต้อง พิจารณา เราจะต้องดู ให้ดีนะครับ เพื่อนสมาชิก เห็นองค์นี้แล้วก็ พิจารณา ด้วยใจอันแยบคายนะครับ เนี่ยเพื่อนสมาชิกดู ไกลๆก่อนนะครับ เราจะเห็น เกศท่านนี่สวยงามนะครับ เกศนี่สะบัดเลยนะครับ เกศนี่สะบัดเลย งดงาม รอยยุบ รอยย่น รอยหดรอยเหี่ยวชัดเจนนะ เนี่ยความบอบช้ำบ่อน้ำตา ผิวเนื้อ เนี่ย เราเห็น เม็ด ก้อนผงพุทธคุณนะครับนี่ เห็นไหมครับ เราก็จะเห็นการม้วน การม้วนการสะบัด ของเนื้อพระสมเด็จเห็นไหมครับ เนื้อนี่ปิ้นเข้ามาด้านในหมดเลยนะครับนี่ ปิ้นเข้ามาหมดเลยนะครับ เนื้อนี่ฉ่ำเลยนะ เพื่อนสมาชิกดูสิครับนี่ เนื้อปิ้นเข้ามาด้านในเลยนะครับ ด้านในซุ้มระฆังนี้ก็ หดนะ ย่นหดนะเพื่อนๆสังเกตดูสิครับดูง่ายๆนะ ย่นหดเห็นไหมครับนี่ ย่นหดเหี่ยว เราเห็นหูหนึ่งข้างลำไรตรงนี้นะ เห็นหูลำไรเลยใช่ไหมครับเนี่ย พระพักเนี่ยเป็น รูปไข่เลยนะครับ เนี่ยไหลตกทั้งสองข้างเลยนะ เนี่ยรอยปริรอยแตก ของเนื้อพระ เราดูความงามของท่านนะครับนี่ เนื้อนี่ยุบย่นหดนะ เห็นไหมเพื่อนๆนี่ยุบย่นหด เนื้อนี่ก็ยุบย่นหดเนี่ย ยุบย่นหดเหี่ยวแหละครับนี่เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันอีกทีหนึ่ง พระแท้ดูมิติ งดงาม ดูแล้วฉ่ำนวลตานะ ดูแล้วไม่แข็งกระด้างนะเพื่อนสมาชิก ดูสิครับนี่ เนี่ยความงาม เห็นไหมครับนี่ มิติของพระแท้ ตกท้องช้างเห็นไหมครับนี่ ยุบไปหาพื้นผ้าแล้วก็สะบัด พาดผ่านซุ้มระฆังขึ้นไปเห็นไหมครับ สะบัดพาดผ่านซุ้มระฆัง เนี่ยคาบผงแป้งโรยพิมพ์นะเพื่อนสมาชิกนี่ ขาวๆนี่ปูนเปลือกหอยยังไม่หลุดนะครับ แช่น้ำ อุ่นต้มน้ำร้อนก็ไม่หลุดนะครับนี่ ดูเนื้อด้านในก็เห็นไหมครับนี่ ฉ่ำนวล เพื่อนสมาชิกดูใกล้ๆเห็นไหมครับนี่ ดูผิวเขามีมิตินะครับ ดูแล้วฉ่ำดูแล้วนวลตา เนี่ยสังเกตดู เนี่ยผิวพรรณวรรณะท่านเห็นไหมครับ เนื้อผงเกสรผงมหาราชผงปัตตมัง ผงอิติเจผงตรีนิสิงเหนี่ครบนะครับองค์นี้เห็นไหมเพื่อนสมาชิกดูมิติ รอยยุบรอยแยกรอยปริรอยแตกของท่านเห็นไหมครับ งดงามเลยทีเดียว ดู จุดนี้นะเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับ ดูมิติพระแท้เขานะครับ เนื้อวรรณะท่านนี่สวยงาม เหมือนเนื้อองค์ สมเด็จพิมพ์เจดีย์องค์เจ๊แจ๋วเขานะ ดูแล้วนี่โอ้โหแบบ เนื้อเราดูด้วยตาเปล่าเนี่ยเหมือนพระใหม่นะองค์เจ๊แจ๋วพิมพ์เจดี แต่ดูใกล้ๆสัมผัสส่องนานๆในลุ่มลึกนะ เพื่อนสมาชิกมันต้องสัมผัสตัวเองนะถ้าเราดูพระสมเด็จแท้นี่นะ ส่องเนี่ยไม่อยากวางนะแบบมิติแบบลุ่มสวย สวยมากนะ คือดูตรงไหนจุดไหนอย่างจุดอย่างเงี้ยเพื่อนๆสมาชิกดูสิครับ ดูมิตินะดูเม็ดดูมวลสารดูเขาสิครับมีทุกอย่างนะที่ท่านต้องการดูตรงนี้เห็นไหมครับ เนี่ยดูเห็นไหมครับสีวรรณะเขาต่างกันมากนะ เนี่ยคือความงาม งดงามจริงๆนะครับเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะ ดูด้านหน้ายังไม่พอนะเนี่ยมาดูด้านหลังสิครับ ดูด้านหลังดูหลังแล้วจ่ายตังค์ได้เลยองค์นี้เพื่อนๆสมาชิกดูสิครับ เนี่ยมวลสารลอยเลยนะ อย่างเงี้ย งดงาม มวลสารลอยเลยทีเดียว อันนี้ก้อนผงพุทธคุณนะเพื่อนสมาชิก เนี่ยดูเม็ดนี้สิครับเนี่ย หินศิลาธิคุณนะครับเนี่ย หินศิลาธิคุณ ดูตรงนี้สิครับ โอ้โหแบบ ดูแล้วนี่ไม่อยากวางนะ ดูแล้วผ่อง ดูแล้วนวลตา หาดูหาชมยากนะเพื่อนสมาชิกพระอย่างเงี้ย ต้องสัมผัส ด้วยตัวของเราเองนะ งดงาม หาดูหาชมยากนะ ถ้าเพื่อนสมาชิกไปเจอพระสมเด็จเนี่ย เราอย่าเพิ่งรีบร้อน อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจนะครับ พิจารณาเนื้อหา ให้ดีก่อนนะ อย่างองค์เนี้ย เห็นหลังแล้วจ่ายตังค์ได้เลยนะ งดงาม จะดูตรงไหนดูมุมไหนนี่ชัดเจนนะครับ ดูสิครับนี่ มิติของพระแท้ เป็นแบบนี้นะครับ เรามาดูด้านข้างกันนะ ดูหน้าดูหลังแล้วมาดูด้านข้าง ดูเม็ดนี้สิครับเพื่อนสมาชิกนี่คือเม็ดเหล็กไหลไผ่ดำนะครับ เนี่ยเม็ดเหล็กไหลไผ่ดำนะครับ เม็ดพระธาตุ เราเห็นนี่คือดินสอพองเหลืองนะเพื่อนสมาชิกนี่ ดินสอพองเหลือง นี่คือ เม็ดพระธาตุนะ เม็ดแดงเห็นไหมครับเม็ดแดงเม็ดพระธาตุ ดูแล้วมีมิตินะ งดงาม เนี่ยเม็ดแดงเม็ดดำเม็ดพระธาตุครบนะครับ เราดูด้านข้างเนี่ยเห็นไหมครับ องค์นี้พ่อใหญ่มหาเคยนำมาเป็นองค์ประจำกายนะ พ่อใหญ่มหาเปลี่ยนเรื่อยนะครับองค์ประจำกาย เป็นหนึ่งในชุดเบญจภาคีดูความฉ่ำ เห็นไหมครับนี่ ดู ความงามของพระ เพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับ เม็ดแดงเม็ดดำเห็นไหมครับเนี่ย เม็ดแดงเม็ดดำเม็ดหยก เนี่ยเม็ดแดงเม็ดดำเม็ดหยกเม็ดทองคำ ครบนะครับองค์นี้ เพื่อนสมาชิกดูองค์นี้แล้วเป็นไงบ้างครับถูกอกถูกใจฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ